เกิดเป็นเสียงปานฟ้าร้องแผดก้องในความมืด กระสุนทะยานเป็นเส้นทางพุ่งไปถูกร่างของไอ้ลาย อานุภาพของไรเฟิลที่ล้มได้แม้กระทั่งช้าง ทำให้จอมอหังการแทบสิ้นฤทธิ์ มันโซเซไปได้เพียงสองสามก้าวก็ล้มลงในพงไม้ ก่อนตะเกียกตะกายทำเช่นเดิมอีกสองสามครั้ง และครั้งสุดท้ายนั้นเอง จากที่เคยเป็นพญามัจจุราชสี่ขา มันกลับปรากฏกายในรูปร่างของชายที่ดูคุ้นตาคนหนึ่ง จ่ามหันต์ขบกรามแน่น ส่วนพลทหารมือแม่นดูตกอกตกใจกับสิ่งที่พบเจอ เขาอุทาน เฮ้ยลุง ดูคุ้นๆนะ นั่นใช่ รออยู่นี่ เฝ้าผู้หมวดไว้ แล้วห้ามตามมาเด็ดขาด จ่ามหันต์ขัดขึ้น เขาหักลำกล้องลูกซองคู่ใจ ปลอกกระสุนดีดออกมาพร้อมควันสีขาวขุ่น เขาล้วงกระสุนใส่กลับเข้าไปใหม่ อดีตสิบโทกึ่งเดินกึ่งวิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว บริเวณแพวัชพืชปรากฏรอยเลือดกองใหญ่ และมีปืนลูกซองตกอยู่ใกล้ๆ อดีตสิบโทกระพริบตาถี่ๆ เพ่งมองปืนกระบอกนั้น ก่อนเร่งฝีเท้าเรียบชิดเชิงหิน แล้วตัดลงเนินราบ สลับไปมา ใช้ไฟฉายส่องสำรวจรอยเลือดเป็นระยะ ประเมินจากความถี่ของหยดเลือด กับการเคลื่อนที่ อาการของเจ้าวายร้ายหนักหนาไม่เบา มันมุ่งตรงไปยังหน้าผา อดีตสิบโทจึงกระชับปืนมั่น ตามกระชั้นเข้าใกล้มัน หลังจากผ่านดงประดู่ได้ไม่นาน จ่ามหันต์ก็ตามมาจนพบร่างหนึ่งเดินโงนเงนอยู่ในความมืด ร่างนั้นชุ่มโชกไปด้วยเลือด มีร่องรอยจากคมกระสุนนับไม่ถ้วน แต่บาดแผลที่สร้างความเสียหายมากที่สุด คงมาจากกระสุนปืนไรเฟิลที่เจาะทะลุบริเวณด้านหลังต้นคอ เลือดก็ไหลเป็นลิ่มๆ พี่ชัด อดีตสิบโทกู่เรียก ร่างนั้นยืนนิ่งอยู่ครู่ก่อนหันกลับมา บุรุษคนนั้นคือพรานนำทางผู้เชี่ยวชาญ แก้วตาของเขาดูแปลกประหลาด บางครั้งเป็นอย่างมนุษย์ แต่บางคราเปล่งประกายอย่างสัตว์ สลับไปมา ร่างกายแม้จะโชกไปด้วยเลือด แต่ไม่อาจพรางพลิ้วริ้วลายประหลาด ลวดลายของเสือพาดกลอนได้ ทำไมพี่ทำแบบนี้ จ่ามหันยกปืนเล็งไปที่ร่างของพรานนำทาง แต่ท่าทางของอดีตสิบโทไม่ได้สร้างความตระหนกให้กับยอดพรานแม้แต่น้อย ฮึฮึ เขาหัวเราะเบาๆ สามหรือสี่ น้ำเสียงอ่อนแรงถามกลับ จ่ามหันดูฉงน พรานชัดจึงพูดต่อ ไม่ได้อยากหรอก แต่มันอดไม่ได้ ทั้งโหย ทั้งกระหาย ทั้งรุ่มร้อนแทบขาดใจ เจออาการแบบนี้ จ่าจะทนได้สักกี่วันกันล่ะ สามหรือสี่วัน พรานเซไปพิงกับต้นประดู่ พูดต่อเบาๆ สงสัยตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาถามเบาๆอย่างอ่อนแรง ตั้งแต่แรก จ่ามหันตอบ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าพี่เป็นอะไร แค่ไม่ค่อยไว้ใจเท่านั้น แต่หลายครั้งความเชี่ยวชาญของพี่ช่วยพวกเราจนขจัดความระแวงไปหมด เริ่มนับถือแม้จะรู้ว่าพี่มีจุดประสงค์บางอย่าง จนถึงตอนที่พวกเราไปถึงจุดขัดห้างนั่นล่ะ ความรู้สึกแปลกๆวกกลับมาอีกครั้ง ทำไมพรานมือฉมังเรื่องลี้ลับในป่าในดงแบบพี่ ถึงไม่แนะนำอะไรพวกเราสักอย่าง ไม่บอกกระทั่งวิธีรับมือ ไอ้วายร้ายที่เรากำลังตามล่ากันอยู่ พรานไอโครก ว่าต่อไปสิ อีกครั้งตอนที่เราเจอกันเมื่อกี้ พี่บอกว่ากลับไปเจอสมาชิกทุกคนที่ห้าง รวมถึงไอ้หนุ่มที่ชื่อยักษ์ใช่ไหม พรานนิ่งไม่ตอบคำถาม พี่อาจจะเจอทหารหนุ่มคนนั้นที่ห้างจริงหรือไม่จริง ไม่มีใครรู้นอกเสียจากพวกเราจะวกกลับไปที่ห้าง แต่จะบอกว่าเป็นความนิยมชมชอบนิสัยส่วนตัวของไอ้หมอนั่นก็คงไม่มีผิด ที่ทำให้ฉันเลือกที่จะไม่เชื่อคำพูดของพี่ จ่ามหันเว้นช่วงเล็กน้อย ในห้วงเป็นตายเท่ากัน ตอนที่พี่ฤทธิ์โดนลวงให้วิ่งแยกออกมา ฉันวิ่งตามมาติดๆ และด้วยความร้อนใจ ฉันจำได้ว่าตะโกนบอกให้หนุ่มน้อยคนนั้นวิ่งตามมา ดูไม่ค่อยมีเหตุผลนะ แต่ฉันเชื่อว่าเด็กหนุ่มที่ชื่อยักษ์จะมุ่งมั่นบากบั่นตามมามากกว่าจะทิ้งพวกฉัน แล้วหนีกลับไปตั้งหลักที่ห้าง และฉันก็คิดถูก มันตามมาจริงๆ จะบอกให้นะ กระสุนที่หลังคอพี่ก็ฝีมือของไอ้หนุ่มนั่นล่ะ จ่ามหันขึ้นนกเสียงดังแกรก พรานชัดหัวเราะในลำคอ เขาทรุดไถลลงไปนั่งพิงต้นประดู่ ทำไมพี่กลายเป็นแบบนี้ อดีตสิบโทคาดคั้นหาคำตอบที่สงสัยต่อ เรื่องมันยาว เอาเป็นว่าผมไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน แค่เผอิญแตกฉานในเดรัจฉานวิชามาตั้งแต่สมัยรุ่นรุ่น เริ่มถลำลึกศาสตร์ลี้ลับจนถอนตัวไม่ขึ้น ความอยากรู้ อยากเห็น กลายเป็นความคลั่งไคล้ และสุดท้ายกลายเป็นคำสาป พรานชัดชันกายลุกขึ้นยืนอีกครั้ง โซซัดโซเซตรงไปบริเวณเนินหินสูง จ่ามหันสืบเท้าตามไปอย่างระแวดระวัง สายลมครวญครางรายล้อมอยู่รอบทิศ ชวนให้อึดอัด ใบไม้จำนวนมากปลิดปลิวหลุดจากต้น ลอยฟุ้งโปรยปลายไปทั่วด้วยฤทธิ์แรงลมที่ดูเหมือนสั่นสะเทือนได้ถึงแกนเขา พรานมือฉมังหยุดยืนเหนือลานหินโล่ง ยืดตัวตรงรับแสงจันทร์สาดส่องกระทบร่าง เบื้องหน้าของเขาเป็นหน้าผาสูงชัน รู้ใช่ไหมว่าฉันปล่อยพี่ไปไม่ได้ จ่ามหันถาม แต่พรานไม่ตอบ ฉันไม่อยากให้บาปกรรมติดตัวไอ้หนุ่มนั่นไป เพราะฉะนั้นฉันจึงตามมาจัดการพี่คนเดียว อีกอย่างไม่อยากให้มีผู้เคราะห์ร้ายเป็นเหยื่อสนองอวิชชาของพี่อีก พรานหัวเราะเบาๆ เขาหันกลับมาประจันหน้าจ่ามหัน แววตาดุร้ายดั่งสัตว์ป่าเพ่งมองอดีตสิบโท อย่ามาตีฝีปากกับผมดีกว่า สำเนียกไว้ซะด้วยที่จ่ายังรอดมาถึงตอนนี้ ก็เพราะไอ้แก่นั่นยื่นมือมาช่วย หาไม่แล้วจ่ากับนายทหารคงตายไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว พรานชัดละสายตาจากอดีตสิบโท สอดสายตาไปทั่วทิศ เขาตะโกนก้อง เป็นผีไม่อยู่ส่วนผี ยุ่มย่ามเรื่องทางโลก กูรู้นะว่ามึงอยู่แถวนี้ พอเถอะพี่ชัด จ่ามหันตะโกนเสียงดังยิ่งกว่า ท่านอยู่สูงกว่าเรา อย่าดึงลงมาต่ำเตี้ยเรี่ยดินเพราะความคึกคะนอง อยากลองวิชาของพี่เลย พรานชัดหอบตัวโยน เขาเหลือบตามามองจ่ามหันอยู่อึดใจ ก่อนหลับตาบริกรรมคาถา ระหว่างที่พรานร่ายบทสวดแปลกๆ ลวดลายคล้ายรอยสักบนร่างพลิ้วไหวไปมาราวกับสิ่งมีชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้ง แก้วตาเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นดั่งสัตว์ร้าย จ่ามหันประทับปืนขึ้นเล็งทันที พอเถอะพี่ชัด มันจบแล้ว บอกฉันเถอะ ว่าพี่ไม่ได้ฆ่าสมาชิกคนอื่นๆใช่ไหม ร่างพรานชัดกระตุกอย่างแรง เสียงแหบพร่าตอบกลับ อยากรู้ใช่ไหม ก็ลองไปถามพวกมันดูเองละกัน แม้ร่างกายจะบอบช้ำอย่างหนัก แต่พรานชัดก็สืบเท้าเข้ามาอย่างประสงค์ร้าย จ่ามหันแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง แม้สภาพไอ้ลายในร่างพรานชัดจะชุกโชกไปด้วยหยาดฝนปนโลหิต แต่บาดแผลบางจุดเริ่มสมานกันอย่างน่าเหลือเชื่อ อดีตสิบโทไม่รั้งรอ ลั่นไกทันที ปั้ง กระสุนพุ่งเข้าทรวงอกพรานอย่างจัง เขาเซถลาไปสองก้าว ชิดกับริมผา อดีตสิบโทหักลำกล้องบรรจุกระสุนอีกครั้งอย่างตั้งใจ หากเป็นก่อนหน้านี้ ตัวเขาคงวิ่งป่าราบไปแล้ว แต่เพราะคมกระสุนไรเฟิลจากฝีมือพลทหารยักษ์ ทำให้จอมวายร้ายดูแทบจะสิ้นฤทธิ์ หรือไม่อาถรรพ์แห่งพงไพรคงต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะฟื้นตัว จ่าขึ้นนกเล็งไปที่ร่างพรานชัดอีกครั้ง แต่ก่อนที่จะลั่นไกส่งร่างสมิงร้ายให้ร่วงสู่ก้นเหว จ่ามหันได้ยินเสียงลึกลับก้องกังวานอีกครั้ง ถึงร่วงลงหุบเบื้องล่าง พรานก็หาเป็นอะไรไม่ ถ้าไม่อยากให้เขาไปก่อบาปไปมากกว่านี้ ใช้ปืนอีกกระบอกสิ คราแรกมีเพียงความสับสนที่ดังก้องอยู่ในหู แต่ถัดมาแค่เสี้ยววินาที อดีตสิบโทนึกขึ้นได้ว่าด้วยเสียงร่ำลือที่เคยได้ยินมาช้านาน สุดท้ายเขาตัดสินใจพกปืนมาอีกกระบอก มันเป็นปืนสั้นโบราณที่มีประวัติคลุมเครือ อดีตสิบโทล้วงปืนพกออกมาจากซองหนังที่ซุกอยู่ในเสื้ออย่างรวดเร็ว เล็งไปที่ร่างพรานชัดที่กำลังปรี่เข้ามา จากนั้นลั่นไก ปั้ง ลูกตะกั่วพุ่งเข้าหว่างอกพรานชัด ห่างจากเดิมไม่ถึงคืบ รอยแผลนั้นเล็กกว่าหัวนิ้วก้อย แต่กลับทำให้พรานหยุดชะงักไปในทันที ตาของเขาเบิดกว้าง จ้องมองสูงขึ้นไปบนนภา อ้าปากเกร็งค้าง ลายพาดกรสีดำที่ขึ้นทั่วร่างค่อยๆจางหายไปทีละน้อย แต่กลับกัน บาดแผลที่เคยสมานแทบเป็นเนื้อเดียว กลับปีแตก เลือดจำนวนมากไหลรินมาจากร่างกาย พรานชัดร้องโหยหวนยาวไม่เป็นภาษา เขาเซถอยร่นไปจนถึงขอบผา กุมบาดแผลอย่างทุรนทุราย ถัดมาไม่กี่วินาที ทุกอากัปกิริยาก็หยุดนิ่ง พรานชัดยืนตัวงองุ้ม มีเพียงเสียงครางเบาๆในลำคอ ร่างนั้นเอนหงายช้าๆ ร่วงตกหน้าผาสูงชันเบื้องล่าง ท่ามกลางความตื่นตระหนกของอดีตสิบโทแห่งกองพลทหารอาสา